ทุกคนเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เขาพูดขณะรับประทานอาหารนะครับ อาหารติดคอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าถามแล้วผู้ป่วยสามารถตอบได้ แสดงว่าทางเดินหายใจส่วนต้นอาจจะอุดกั้นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ เพียงให้ผู้ป่วยไอออกมาเองนะครับ ก็สามารถที่จะเอาอาหารออกมาได้ ระหว่างนี้ก็ให้โทร 1669 ด้วยนะครับ เผื่อว่าอาหารอาจจะไม่หลุดออกมาก็ได้ครับ อาหารติดคอเหรอครับ ถ้าผู้ป่วยไม่สามารถตอบได้นะครับ หรือไม่มีเสียง หรือเริ่มตัวเขียว แสดงว่าทางเดินหายใจส่วนต้นถูกอุดตันโดยสมบูรณ์นะครับ แบบนี้เราต้องทำการช่วยเหลือโดยการทำ Heimlich Maneuver แต่ก่อนหน้านั้นให้เราร้องขอความช่วยเหลือจากรอบข้าง โดยให้เขาโทรหา 1669 ก่อนนะครับ วิธีการทำ Heimlich Maneuver นะครับ อย่างแรกให้ผู้ช่วยเหลือนะครับ ไปอยู่บริเวณด้านหลังของผู้ป่วย จากนั้นเอามือข้างที่ถนัดนะครับ ไปวางที่บริเวณใต้ลิ้นปี่เหนือสะดือนะครับ อีกมือหนึ่งกุมมือข้างที่กำไว้นะครับ จากนั้นดันมือเข้าหาตัวเองนะครับ โดยดันขึ้นมานะครับ ประมาณ 5 ครั้งนะครับ แล้วหยุดเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมออกมานะครับ หรือถ้าไม่มีสิ่งแปลกปลอมออกมาก็ให้ทำต่อเนื่องครับ ถ้ายังไม่มีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมานะครับ ก็ให้ทำ Heimlich Maneuver จนกระทั่งสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมา หรือจนกระทั่งผู้ป่วยหมดสติไป ถ้าผู้ป่วยตัวโตมาก อาจให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งนะครับ แล้วเราก็นั่งอยู่หลังผู้ป่วยได้เช่นกันครับ ในกรณีที่อยู่คนเดียวและมีเศษอาหารติดคอนะครับ เราต้องทำการช่วยเหลือตนเอง โดยเอามือข้างที่ถนัดนะครับกำมือนิ้วโป้งไว้ข้างใน วางไว้ใต้ลิ้นปี่นะครับ อีกมือข้างหนึ่งประคองและดันเข้าหาลำตัวเข้าด้านในและขึ้นด้านบนนะครับ ดันแรงๆหลาย ๆ ครั้งจนกระทั่งเศษอาหารหลุดออกมา หรือถ้าเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ให้เอาท้องไปกระทุ้งกับขอบของเก้าอี้ได้ครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยสำลักอาหารแล้วหมดสติไปนะครับ ให้จัดผู้ป่วยนอนราบกับพื้น และเริ่มทำการ CPR แต่ก่อนหน้านั้นให้โทรขอความช่วยเหลือจาก 1669 ก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกคนสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยได้ และควรต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะถ้าช้าผู้ป่วยสามารถเสียชีวิตได้ อย่าลืมนะครับ เวลาเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้น ให้รีบโทรหา 1669 เสมอนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการช่วยเหลือชีวิตเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 1 ปี และมีภาวะสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจกันครับ ถ้าเด็กมีอาการเหนื่อยร้องไม่มีเสียงหรือมีตัวเขียว ให้สงสัยได้ว่าอาจมีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจส่วนบนนะครับ ให้เราทำการลองเปิดปากเด็กดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือไม่ ถ้าไม่มีก็ให้เริ่มให้ความช่วยเหลือได้เลยครับ เริ่มจากวางตัวเด็กนะครับ คว่ำบนแขนของเราโดยเอามือประคองขากรรไกรนะครับ จากนั้นเอาสันมืออีกข้างหนึ่งกระแทกบริเวณกลางสะบักแรงๆ 5 ครั้งครับ จากนั้นกลับตัวเด็กนอนหงายบนแขนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอามือประคองศีรษะของตัวเด็กไว้ และเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ วางบริเวณกึ่งกลางหน้าอกของผู้ป่วย และกดแรงๆ 5 ครั้งครับ จากนั้นให้ตรวจสอบในปากของตัวเด็กนะครับ ว่ามีเศษอาหารหรือสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาหรือไม่ ถ้าไม่มีและเด็กยังมีอาการอยู่ก็ให้ทำซ้ำแบบเดิมไปเรื่อยๆ หรือจนกระทั่งเด็กหมดสติก็ให้เริ่มทำการ CPR เด็กครับ และอย่าลืมนะครับ ให้ร้องขอความช่วยเหลือและโทรหา 1669 ก่อนเสมอด้วยครับ วิธีที่ไม่ควรทำนะครับ คือการจับเด็กคว่ำนะครับ แล้วก็เขย่า เพราะนอกจากจะทำให้อาหารไม่หลุดออกมาแล้ว แล้วเด็กอาจจะบาดเจ็บได้ครับ อีกอย่างที่ไม่ควรทำนะครับ คือการเอานิ้วของเราไปคว้านในบริเวณปากโดยที่ไม่เห็นสิ่งแปลกปลอม เพราะเราอาจจะดันให้สิ่งแปลกปลอมกลับเข้าไปในทางเดินหายใจส่วนต้นได้ และอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉิน ให้รีบโทรหา 1669 เสมอครับ